สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง ติวธรรมะกับอาจารย์วิรัตเปิดประสบการณ์ ลืมตา เปิดใจ ตั้งจิต ถอดบทเรียนจากหนังสือพระอาจารย์ชายแดนสีลสุทโธ ติวธรรมะด้วยภาษาง่ายๆ เข้าใจทันที
สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้เราก็มาถึง EP 4 ละ episode ที่ 4 ใน EP 4 เนี่ย ผมเองก็สรุปมาจากหัวข้อธรรมะที่ฟังจากพระอาจารย์ชายแดน แล้วก็เอามาคิดต่อว่ามันเชื่อมโยงกับชีวิตอย่างไร คือสรุปออกมาเป็นหัวข้อแรกนะครับว่าทำไมต้องสนใจศาสนาพุทธ มานั่งคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมนักธุรกิจอย่างเราต้องมาสนใจศาสนาพุทธ หรือทำไมพนักงานของเราเนี่ยของทางรีสอร์ทควรจะให้เขาสนใจศาสนาพุทธ หรือทำไมคนไทยควรจะต้องมาสนใจศาสนาพุทธ ผมมานั่งคิดอีกทีนะครับ ผมว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นของดีแล้วก็คนที่มีปัญญาเนี่ยจะสนใจศึกษา คนแรกเลยที่ผมเคยอ่านพบก็คือว่าไอน์สไตน์เนี่ยเคยกล่าวเอาไว้ว่าถ้าเขาจะต้องนับถือศาสนานะครับ ศาสนาพุทธเนี่ยที่เขาจะนับถือเนี่ยคือโทษทีศาสนาที่เขาจะนับถือคือศาสนาพุทธ เหตุผลก็บอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นหลักของเหตุและผลนะครับ คือเพราะมีเหตุนี้จึงมีผลอย่างนี้เหมือนกับอย่างถ้าเกิดอดีตเราทำไว้ดีใช่ไหมครับ ชาตินี้เราก็ดี แล้วถ้าชาตินี้เราทำดีนะครับ อนาคตก็จะต้องดี ไอน์สไตน์คงเห็นความเชื่อมโยงในเรื่องของเป็นเหตุเป็นผล ไอน์สไตน์นี่เก่งมากนะ พวกเรารู้จักอยู่แล้วเนาะ ที่คิดระเบิดปรมาณูเจ้าของสูตร E เท่ากับ mc square นะครับ พลังงานเท่ากับมวลคูณด้วยความเร็วแสงยกกำลังสองไอน์สไตน์เป็นคนที่พูดประโยคว่าถ้าใครทำอะไรแบบเดิมแล้วหวังผลแบบใหม่นี่ถือว่าเป็นคนบ้า เพราะฉะนั้นถ้าคนฉลาดอย่างไอน์สไตน์ยังเลือกที่จะสนใจศาสนาพุทธ เอ้า แล้วเราล่ะ เราไม่คิดอยากจะสนใจเหรอ คนที่สองที่น่าสนใจคือบิลเกตครับ บิลเกตนี่พวกเรารู้จักอยู่แล้วเนาะ เป็นคนที่คิดคอมพิวเตอร์ให้เราแหละ แล้วบิลเกตเองก็เป็นมหาเศรษฐี แล้วก็ทำบุญเยอะแยะเลย บิลเกตเองเนี่ยทุกวันนี้นั่งสมาธิทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ3ครั้ง บิลเกตถึงขนาดจ้างครูสอนสมาธิเป็นฝรั่งอะมาสอนการนั่งสมาธิ แล้วบิลเกตเองนั่งทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ3ครั้งนะครับ เขารู้สึกว่าการนั่งสมาธิเนี่ยช่วยให้เขาสมองปลอดโปร่งแล้วก็ผ่อนคลาย กลุ่มคนต่อไปนี้เป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า นักศึกษาของ Harvard นะครับ Harvard นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่เรียกว่าดังที่สุดในโลกก็ว่าได้ เด็กที่จบ Harvard นี่เรียกว่าโอ้โหอัจฉริยะหมดเลย บิลเกตเองก็เคยเรียนที่ Harvard เนาะแต่คือเรียนปีเดียวแล้วก็ลาออกเลยเพราะเจอคอมพิวเตอร์ที่สนใจมากกว่า วันนี้ทราบไหมครับขณะที่คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าศาสนาอาจจะเฉยๆแต่นักศึกษาที่ Harvard เขานั่งสมาธิกันนะครับ เขารู้แล้วล่ะว่า meditation เป็นสิ่งสำคัญ คำถาม ถ้านักศึกษาแบบ Harvard เขาสนใจการนั่งสมาธิ ขณะที่สมาธินี่คนไทยเป็น original เลยนะ เหมือนโยคะอินเดียเป็น original จริงไหม คำถามเราจะไม่สนใจนั่งสมาธิหรอกเลย ตัวนี้ก็น่าสนใจ Google ผมไปอ่านบทความเข้าใจว่า Google เนี่ยมีหลักสูตรสมาธิให้พนักงานในองค์กร ปฏิบัติเลย เขาพบว่าพนักงานที่เรียกว่ามีสมาธิเนี่ยจะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีขึ้น ทีมเวิร์กจะดีขึ้น output จะดีขึ้น เลยทำให้ Google เนี่ยส่งเสริมหลักสูตรสมาธิ องค์กรต่อไปคือที่ อุบลราชธานีนะครับ มีวัดหนองป่าพงของหลวงปู่ชา แล้วก็มีวัดสาขาแรกเลยเป็นของพระฝรั่งนะครับ ชื่อวัดป่านานาชาติ วัดป่านานาชาติเนี่ยคนที่มาปฏิบัติธรรมมาบวชเป็นพระนะครับ ส่วนใหญ่จบจาก U Top 10 ทั้งนั้นเลย พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่เก่งมากๆ คำถามถ้าศาสนาพุทธไม่ใช่ของดี คนเก่งๆจะมาปฏิบัติเลยครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ มีคนหนึ่งเนี่ยเมื่อทริปที่แล้วไป ถวายเทียนพรรษาที่เขาใหญ่ แล้วทางคุณดนัยเล่าให้ฟังในรถ ผมว่าก็น่าสนใจ เป็นลูกของมหาเศรษฐีในมาเลเซีย พ่อเขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับ2ในมาเลเซีย แล้ว มีลูกชายแค่คนเดียว แล้วลูกชายเนี่ยพูดได้ถึง 6-7 ภาษา ตัดสินใจมาบวชที่อุบล นะฮะ ชื่อท่านสิริปันโน ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ บวชตอนนี้ก็หลายสิบพรรษาแล้วล่ะ เคยมีคนไปถามท่านว่า เอ ระหว่างการเป็นทายาท แสนล้าน กับการบวชพระ อย่างไหนมีความสุขมากกว่า ถ้าคิดภาษาแบบเราๆนี่การเป็นทายาทแสนล้านน่าจะมีความสุขกว่าจริงไหม แต่ท่านให้คำตอบที่น่าสนใจมาก ท่านก็ถามกลับ ว่า โยมเคยนั่ง business class ไหม ถ้าโยมเคยนั่ง business class โยมจะไม่อยากกลับไปนั่ง economy class อีก ผมบอกสาธุ โอ้โห เฉียบคมมาก คือ การบวชพระที่วัดหนองป่าพงเนี่ย เป็นพระวัดป่า มันเบากว่าเยอะ จิตมันมีความ เบาสบายกว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจแสนล้านนะผมว่าท่านคมมาก เหมือนนั่ง business class มันสบายกว่าเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยคือศาสนาพุทธ เป็นของดี ยืนยัน เป็นของดี แล้วคนที่มีปัญญาเนี่ยก็จะต้องสนใจศึกษา ข้อที่2ทางโลกเนี่ยนะครับ ก็คืออย่างเราเป็นนักธุรกิจอย่างเนี้ย หรือเราเป็นพนักงานนะครับ เราอยากได้ความสุข แต่ความสุขเนี่ยมันเป็นความสุขแบบมีเหยื่อล่อ มันไม่จบล่ะครับ อย่างวันนี้เนี่ยผมอายุก็ 60 แล้ว ผมเองมานั่งสังเกตชีวิตเราไม่จบจริงๆ อย่างสมมติว่ามีรถคันใหม่นะครับ เราเคยคิดว่ามีความสุขจริงไหมครับ แต่สุขกี่เดือนครับ ไม่เกิน 3 เดือน 6 เดือน อย่างล่าสุดเมื่อหลายปีก่อนผมไปซื้อรถคันใหม่เพราะคันเก่ามันเริ่มเสียละ พอผมไปรับรถคันใหม่ ผมซื้อ Audi Q7 ซึ่งก็เท่ละนะ แต่โอ้โหในงานมอเตอร์โชว์ดันไปเห็นเรียกว่า Maserati Levante โห ขณะที่ไปรับ Audi นะครับ แต่ใจมันไปคิดถึง Levante แล้วนะครับ มันไม่จบจริงๆ นี่โชคดีเราพอจะเริ่มสนใจธรรมะ ครูบาอาจารย์บอกว่าต้องยับยั้งชั่งใจให้ได้ เราเลยไม่ยอมซื้อ ชั่งน้ำหนักอยู่นานนะ ที่จริงจะซื้อก็ได้ กระตังพอมี แต่ว่าเราคิดว่ามันไม่จบ แล้วก็ไม่จบจริงๆ พอ จากลาเวนเต้ปุ๊บ อีกไม่กี่สัปดาห์เราไปที่พารากอน เราไปเห็นเบนลี่ เป็นเทก้า โอ้โห มันก็สวยอีก คราวนี้ทำไงดีอะ สรุปยับยั้งชั่งใจครับ คือไม่จบหรอกครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอมีเบนลี่มันก็ต้องมีโรลส์รอย แล้วมันจะไปจบตรงไหนอะ พอจบโรลส์รอย เดี๋ยวคุณก็อยากได้ลัมเบอร์กินี จบจากลัมเบอร์กินีเดี๋ยวคุณอยากได้เรือยอช จบจากเรือยอชคุณอยากได้อะไรอ่ะ คุณอยากได้ private jet ไม่จบหรอกครับ รับประกัน หรือยังมีบ้านนะครับ มีบ้านหลังใหม่ ก็ยังไม่พอหรอกครับ ผมสังเกตคือ อ๋อ พอมีบ้าน ติดทะเลปุ๊บ เราจำเป็นจะต้องมีบ้านติดภูเขาไหม เดี๋ยวพอมีบ้านติดภูเขา มีบ้านแบบยุโรปหน่อยนึงไหม แบบอังกฤษหน่อยนึง ไม่จบหรอกครับ ตอนนี้มีบ้านแบบ ยุโรปแล้ว เริ่มบอกเอ๊ะควรจะมีบ้านแบบโมเดิร์นไหม ที่มีกระจกกว้างๆ ไม่จบละครับ เชื่อผมเถอะ หรือเราเคยคิดว่าโอ้ชีวิตนี้ถ้ามีเงิน100ล้านบาท เลิกแล้ว ถ้ามีเงิน100ล้านบาท สมมติว่าเราไปฝากได้ดอกเบี้ย 5% นะครับ ก็ปีละ5ล้านบาท ถ้าอยู่แบบสมถะก็โอ้สบายแล้ว แต่เชื่อไหมครับ ต่อให้มี100ล้านบาทก็ยังหาอีกครับ ไม่เคยพอหรอกครับ จนกระทั่งครูบาอาจารย์บอกว่าความโลภเนี่ยมันเป็นตัณหา นะฮะ ตัณหาเนี่ยใหญ่กว่าแม่น้ำซะอีก แม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่ไหมครับ แต่พระเนี่ยบอกว่า นัตถิตัณหาสมานัตถิ ก็คือไม่มีแม่น้ำไหนจะใหญ่เสมอกับตัณหา เพราะฉะนั้น ไม่เคยพอหรอกครับ ทางโลก ตัวต่อไป ในวันหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์ชายแดนมาพูดถึงว่าตอนนี้เราอยู่บนทางสามแพร่ง วันนั้นเป็นวันปฏิบัติธรรมรุ่นแรกจำได้เลย แล้วก็ พนักงานก็มารวมกันด้วย พระอาจารย์บอกว่ามันมีอยู่ เรามาถึงทางสามแยกตรงนี้แหละครับ แล้วเราเลือกได้นะครับ เลือกได้ก็คือว่า เราจะตรงไป หรือเราจะเลี้ยวขวา เลือกได้ แต่คราวนี้คืออย่างนี้ครับ พระอาจารย์ชายแดนบอกว่าถ้าตรงไปเนี่ยมันอันตรายมากนะ คือถ้าตรงไปก็คือตรงไปแบบตามธรรมชาติอ่ะ คือทำตามคนหมู่มากอ่ะ ก็คือเราเองก็ ทำบุญบ้าง ทำบาปบ้างนะฮะ แต่ว่าถ้าตรงไปถ้าชาติไหนพลาดนี่มันลงนรกได้นะ หรือเป็นเดรัจฉานได้นะ ซึ่งตัวนี้อันตราย คือพูดง่ายๆ ถ้าตรงไปก็ตรงไปอยู่ในวัฏฏะนะ วัฏฏะแปลว่าหมุนจริงไหม วนไปเรื่อยๆ บางทีอย่างตอนนี้เราเป็นมนุษย์ ถ้าชาตินี้เราทำดีเราก็ไปขึ้นสวรรค์ หมดจากสวรรค์เราเคยทำชั่วเอาไว้ก็ต้องมาลงนรก หมดจากนรกบางทีก็ต้องไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ นานๆจะมีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกที ทำไปทำมาท่านบอกว่ามันเหมือนมดไต่ขอบกระด้งนะครับ มันก็ไต่ไปเรื่อยๆจริงไหม มันคิดว่ามันทำงานอยู่นะ จริงๆมันวนอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าตรงไปอันตรายครับ ท่านก็บอกว่าอย่างนี้เราเลี้ยวขวาดีไหม เลี้ยวขวาคือทำอย่างไรครับ ก็คือมาศึกษากลไกการแก้ไขจิตใจ จิตใจเนี่ยมันเป็นกลไกที่สำคัญ เราก็มาศึกษา แล้วเราก็เดินตามเส้นทางของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่โอ้โหน่าสนใจนะ ถ้าใครดูซีรีส์มหาศาสดาโลกนะ คุณจะเห็นว่าพระพุทธเจ้ามีครบทุกอย่างเลยจริงไหม ตอนที่ท่านตัดสินใจออกบวช โอ้โหยิ่งใหญ่นะ ท่านเป็นถึงโอ้โหเจ้าชาย มี ภรรยาที่สวยมีลูกที่เพิ่งเกิดมีพระราชวัง3ฤดูเป็นว่าที่ กษัตริย์มีโอ้โหประชาชนรักใคร่มีหมดเลย แต่ท่านรู้ว่า จบสุดท้ายท่านก็ต้องแก่ ไม่มีใครสู้ความแก่ได้จริงไหมจบสุดท้ายท่านก็ต้องเจ็บ จบสุดท้ายท่านก็ต้องตาย แล้วด้วยอาศัยที่ว่าท่านทำบารมีมาเยอะท่านก็รู้ว่า อยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องไปหาวิธีที่จะต่อสู้กับความแก่ความเจ็บความตาย ท่านเลยตัดสินใจต้อง ออกบวช ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่า ท่านมีครบทุกอย่างท่านยังยอมทิ้งแล้วตอนที่ท่านทิ้งท่านไม่เห็นแสงปลายอุโมงค์ด้วยนะ ตอนนี้ยังไม่มีศาสนา ท่านรู้แต่ว่าปัจจุบันไม่ใช่ อนาคตใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องไปค้นหา โอ้โหท่านนี่ใจเด็ดท่านทิ้งหมดเลย แต่ของเราพวกเราตอนนี้นี่ง่ายกว่าเยอะเลยจริงไหมรู้อยู่แล้วว่าอ๋อพระอรหันต์ก็มีจริง รู้อยู่แล้วพระพุทธเจ้าสอนอะไรไว้พระธรรมเขียนอะไรไว้ พระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เต็มใจที่จะบอกแนวทางให้กับเรานะครับ ถ้าอย่างนี้แล้วเรายังไม่ปฏิบัติ ก็ถือว่าเป็นกรรมละครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินตามเส้นทางของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นเนี่ยคือเรียกว่า พอเห็นแนวทางปุ๊บทิ้งหมดเลยครับ เดินตามเส้นทางพระพุทธเจ้าเลย ถ้าเลี้ยวขวาถ้าจบได้เป็นเรื่องที่จบได้เราได้มรรคได้ผลได้นิพพาน คราวนี้เส้นทางเลี้ยวขวาเนี่ยมันเลือกได้เฉพาะชาตินี้นะครับชาติที่เป็นมนุษย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมว่า อันนี้ตอบคำถามครับว่าทำไมถึงต้องมา สนใจศาสนาพุทธเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ทางแยกแล้วครับ เราอยู่ที่ทางแยก ถ้าถามผมตอนนี้นี่ก็คือผมว่าเราเลือกได้เฉพาะชาตินี้ด้วยนะที่เป็นมนุษย์ ออกจากมนุษย์แล้วก็เป็นเลือกไม่ได้นะ สมมติว่าถ้าเกิดเราตายแล้วไปอยู่บนสวรรค์นะครับเราเป็นเทวดาเราก็ได้แต่เสพสุขเนาะ รับผลของกรรมดีสมัยที่เป็นมนุษย์ทำเอาไว้ แต่จะ ทำให้ได้นิพพานไม่ได้เนาะ โอเค หัวข้อต่อไปท่านบอกอันนี้ผมก็รู้สึก เสียวๆอยู่เหมือนกันท่านบอกว่าตอนมีชีวิตเนี่ยคือความฝัน แต่พอตายเนี่ยมันคือความจริง สรุปก็คือว่าเราถูกหลอกให้สนใจแต่ความฝัน ผมมานั่งคิดโอ้ ถ้าตอนมีชีวิตคือความฝันตอนนี้ของผมอยู่กับฝันดีเลยครับ ตอนนี้ผมมีรถ ผมมีบ้าน ผมมีเงิน ผมมีลูกเมีย ผมมีรีสอร์ท ผมมีธุรกิจ ผมมีทุกอย่างเลย แต่พอตายนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดคืนนี้ผมตาย ทุกอย่าง หายหมดเลยนะครับ ทองที่ใส่อยู่ในตู้เซฟก็ไม่ใช่ของผมแล้วนะครับ เอาไปด้วยไม่ได้ เงินที่อยู่ในธนาคารก็เอาไปด้วยไม่ได้ รถแบกไปไม่ได้ บ้านรีสอร์ทเอาไปไม่ได้หมดเลย สรุปแล้วนี่ผมถูกหลอกอยู่ครับ รวมทั้งพวกเราด้วยนะถูกหลอก เพราะว่าตายแล้วเนี่ยเราอะไรไปไม่ได้เลยสักอย่าง เพราะฉะนั้น พระอาจารย์ชายแดนก็บอกว่ามีชีวิต มีชีวิตคือมี พอตายคือไม่มี ผมว่าประโยคนี้ก็น่าสนใจ ตัวต่อไปนะครับ ตอนผมเริ่มสนใจธรรมะเมื่อหลายปีก่อน หลานสาวผมเขาถาม เขาบอกว่า เอ๊ะ ชีวิตของผมก็สบายดี เขาเรียกผมว่าเจก เขาบอกเจก ชีวิตของเจกก็สบายดีอยู่แล้วนี่ แล้วเจกมาสนใจ ธรรมะทำไมอ่ะ ตอนนี้เจกก็มีตังค์ ร่างกายก็แข็งแรง ก็เห็นไปเที่ยวต่างประเทศ ตอนนั้นผมชอบเที่ยวต่างประเทศ ไปปีละหลายๆครั้ง อยากไปก็ได้ไป อยากซื้ออะไรก็ได้ ทุกอย่างก็ดูดีหมด แล้วทำไมต้องมาสนใจธรรมะล่ะ ตอนนั้นเขาถามผมขณะที่ผม ขับรถไปเกาะพะยาม สมัยนั้นเราเพิ่งทำรีสอร์ทที่เกาะพะยาม เวลากลับมันก็ขับรถหลายชั่วโมงอยู่ในรถ เขาก็ถามผม ผมก็บอก คำถามนี้ดีเนาะ น่าคิด น่าคิด ผมก็ตอบเขากลับไปบอกว่า แล้วถ้าชาติหน้าล่ะ เราไม่ได้เกิดมาโชคดีอย่างนี้ล่ะ เกิดชาติหน้าเราเกิดเป็นหมาขี้เรื้อนล่ะ แล้วเราก็รักเจ้านายเรามากด้วยนะ แต่พอเราเป็นขี้เรื้อนเจ้านายเราเริ่มไม่รักเราแล้ว เอาเราไปทิ้งอยู่กลางถนน แล้วเราจะทำยังไงอะ เราจะกินที่ไหน เรา จะรักษาขี้เรื้อนเราอย่างไร ผมก็บอก โอ้ มันอาจจะไม่สบายแบบนี้ทุกชาตินะ ถ้ามันสบายแบบนี้ทุกชาติ แล้วก็โอเคอยู่หรอก นะฮะ แต่ว่ามันยังไงตอนตายอ่ะ มันก็นอนอยู่บนเตียงอ่ะ แค่นี้แล้วกันนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ